วันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันพ่อแห่งชาติเป็นวันสำคัญ ของชาติไทยด้วย ฉะนั้นในวันนี้ท่านพระอาจารย์สนองท่านมาจากวัดป่าดอนบันเทือน ก็ได้ กราบเรียนท่านว่าจะถวายหมอนเศษส่วนหมอนของหลวงปู่มั่นที่ท่านเคยใช้อยู่ที่วัด บ้านโคก ตำบลตองโขกอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครที่ได้เก็บไว้เป็นเวลาหลายปีก็จะแบ่งถวายท่านให้ไปอธิษฐานและลึกนึกถึงบุญคุณของหลวงปู่มั่น ท่านได้ทราบท่านก็เลย เดินทางมาวันนี้แล้วก็ได้จัดพระธาตุพระศิวลีด้วยส่วนหนึ่งสิบจำนวนสิบเก้าองค์พร้อมทั้งองค์พระศิวลี นำไป ถวายท่านไปเพื่อเป็น สิริมงคลในวันสำคัญด้วยในวันนี้และอีกอย่างท่านก็นำญาติโยมมา รับต้นไม้ไปปลูก ที่บริเวณวัดของท่านกำลังพัฒนามีการก่อสร้างหลายอย่าง ทั้งพระอุโบสถก็กำลังสร้างจะแล้วเสร็จกำลังจะฉลองแล้วก็กำลังจะสร้าง ถ้ำพญานาคอีกด้วยว่าอย่างนั้นก็เลยหลายอย่างมีพัฒนาหลายอย่างก็เลยถวายต้นไม้ท่านไปแล้วก็นำรถปิกอัพมาสองคันรถวันนี้หลังจากถวาย พระธาตุแล้วก็ถวายหมอนหลวงปู่มั่นเสร็จแล้วก็จะไปจัดเตรียมต้นไม้ถวายท่านขึ้นรถต่อไป วันนี้ก็ขอ น้อมถวายสิ่งอันเป็นมงคลอันนี้ บูชาท่านพระอาจารย์ เพื่อ ให้ท่านพระอาจารย์ได้ไปเป็นสิริมงคลแก่วัดแก่วาให้ญาติโยมได้กราบได้สักการะบูชาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในวัดของท่านพระอาจารย์ สาธุ ท่านอาจารย์มีอะไรก็
รับ พอดีวันนี้ได้มีโอกาสได้มารับ สิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิ่งที่สักการะบูชา ท่านอาจารย์แจ๋ว ท่านก็ได้มีจิตเมตตา มอบของที่ระลึก ชิ้นสำคัญนี้ เป็นสิริมงคลให้กับวัดป่าดอนบ้านเทือน อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่อาจารย์แจ๋ว ท่านได้ถวาย วัตถุมงคล มีพระศิวลีแล้วก็เป็นหมอนเก่าของหลวงปู่มั่น แล้วก็พระธาตุ
พระศิวลี
เป็นพระธาตุพระศิวลี
สิบเก้าองค์
สิบเก้าองค์ ล้วนแล้วแต่สิ่งเป็นสิ่งอัศจรรย์เป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุด เพื่อที่จะรับไปบรรจุไว้ที่วัดป่าดอนบ้านเทือน บางทีก็อาจจะบรรจุไว้ในโบสถ์ อย่างนี้ก็ได้เพราะกำลังสร้างใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ถือว่าวันนี้ได้มีโอกาสที่ได้มารับมอบจากอาจารย์แจ๋ว ก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ท่านได้ทำเอาไว้ ขอให้ท่าน คิดหวังสิ่งใด จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยเทอ
สาธุสาธุสาธุ